ในกล้องรุ่นใหม่นะครับ เราสามารถที่จะสั่งระบบการทำงานไม่ว่าจะจุดโฟกัส สั่งถ่ายภาพหรืออะไรผ่านตัวจอ แอล ซี ดี ด้านหลังเลย ซึ่งก็เป็นระบบตัวที่เรียกว่า Touch Screen นะครับ แล้วก็ Touchpad ซึ่งตัว Touchpad เนี่ย เวลาที่เราเล็งกล้องนะครับ เราสามารถเลื่อนจุดโฟกัส เลื่อนอะไรต่างๆ โดยการสไลด์ที่จอหลังได้เลยนะครับ เดี๋ยวไปดูว่าเราจะตั้ง Touch Screen กับ Touchpad กันยังไง ในกล้อง Fujifilm เนี่ยเราสามารถจะเปิดการทำงานของ Touch Screen และ Touchpad ได้นะครับ โดยเข้าไปที่เมนู Setup Button and Dial Setting Touch Screen Setting แล้วก็ตั้งดังนี้นะครับ Touch Screen Setting นะครับ เลือก On เพื่อเปิดใช้ Touch Screen Double Tap Setting นะครับ เปิดระบบการทำงานแบบแตะสองครั้งเพื่อเข้าสู่การทำงานนะฮะ Touch Function On นะครับ เปิดระบบ Touch Function เป็นการ Touch เพื่อเข้าสู่เมนูของ แอล ซี ดี นะครับ Touch Screen Setting นะครับ เปิด On นะครับ เพื่อเปิดระบบ Touch Screen ในการดูภาพ อี วี เอฟ Touch Screen Area Setting นะครับ เป็นการเลือกพื้นที่การทำงานของ Touchpad ในกล้อง Sony เนี่ย เราสามารถใช้ Touch Screen กับ Touchpad ได้ โดยการเปิดระบบการทำงาน โดยเข้าไปที่เมนู Setup Touch Operation เปิด On นะครับ เพื่อเปิดการทำงานของ Touch Screen ไปที่ Touch Panel and Pad นะครับ เลือก Touch Panel and Pad บวก Pad ไปที่ Touchpad Setting นะครับ Operation in Vertical Orientation นะครับ อันนี้ให้เปิดนะครับ เพื่อให้ Touchpad ทำงานในแนวตั้งได้ Touch Position Mode นะครับ เลือก Absolute Position เพื่อใช้ แอล ซี ดี ทั้งจอนะครับ เทียบเท่ากับภาพทั้งภาพเลย เวลาที่เราแตะตรงไหนเนี่ย ก็จะเท่ากับเราแตะตรงนั้นของภาพนะครับ Relative Position นะครับ อันนี้เราเหมือนใช้แบบเป็นเมาส์นะครับ สามารถสไลด์เลื่อนไปเรื่อยๆ เพื่อเปลี่ยนตำแหน่ง เมื่อเปิดการทำงานของ Touch Screen นะครับ มันจะทำให้เราเนี่ยสามารถเลือกจุดปรับความชัดของภาพได้จากจอ แอล ซี ดี เลือกเมนูการทำงานของจอ แอล ซี ดี หรือเลือกจุดโฟกัสขณะเล็งภาพผ่านจอ อี วี เอฟ นะครับ โดยที่เราไปเลือกจุดโฟกัสทางจอ แอล ซี ดี ได้ รวมทั้งเวลาดูภาพเนี่ยสามารถเลื่อนภาพขยายภาพผ่านทาง Touchpad ได้เลย โดยปกติเนี่ยถ้าผมถ่ายรูปโดยใช้จอ แอล ซี ดี หลังกล้อง เช่นแบบตั้งกล้องอยู่บนขาตั้งอะไรเงี้ยแล้วดูภาพคร่าวๆเนี่ยนะครับผมก็สามารถดูจอ แอล ซี ดี หลังกล้องได้เลย แล้วก็สามารถที่จะเลือก จุดโฟกัส สั่งถ่ายรูป หรือว่าปรับเมนูการทำงานผ่านตัวจอ แอล ซี ดี หลังได้ โดยใช้ Touch Screen กับ Touchpad นะครับ แต่ว่าถ้าเมื่อไหร่เล็งภาพนะครับ หลายครั้งที่ผมจะปิด นะฮะเพราะว่าจมูกเนี่ยชอบไปโดนตัว Touch Screen ทำให้ตัว จุดโฟกัสเนี่ยมันชอบเลื่อนนะครับ เพราะว่าจมูกไปโดนนั่นเอง ส่วนกล้อง Fujifilm นะครับสามารถเปิดปิดการทำงานของ Touch Screen ได้โดยการแตะ จอที่มุมบนขวานะครับ ซึ่งจะมีให้เลือกว่าจะปรับโฟกัส จะเลือกพื้นที่หรือจะปิดการทำงานนะครับ สามารถสั่งตรงจากตรงนี้ได้เลย